สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาบอกนะคะว่าใครขึ้นสองสถานะนี้นะคะ ได้รับเงินแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีคนที่สอบถามกันเข้ามาเยอะ มากๆเลยนะคะแม่บุ๋มก็เลยจะมาทำคลิปให้รวดเดียวเลยนะคะ เมื่อวันที่สามพฤษภาคมนะคะ เพจถามตอบปัญหามาตรการเงิน ห้าพัน บาทนะคะ ได้ โพสต์ข้อความนะคะ ระบุว่าหากท่านขึ้นสองสถานะนี้ คือท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนแล้วนะคะ รอระบบโอนเงินเข้าบัญชีให้ตามที่ลงทะเบียนให้ ระบบจะทยอยโอนเงินให้อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกของ เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ โดยจะทบยอดรวม ให้นะคะ สองเดือนก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ รอสถานะเปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีเขียวนะคะ พร้อมกับระบบจะแจ้งวันที่ที่จะทำการโอนเงินให้นะคะ เหมือนในตารางนะคะ สีฟ้าหลังจากนั้นนะคะ รอระบบโอนเงินให้ตามวันที่แจ้งได้เลยนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ได้มีการโอนเงิน ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วก็ที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ หนึ่งแสนราย ธนาคารอื่นไม่มีการโอนเงินในวันนี้นะคะ เมื่อวันจันทร์ที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะคะ จ่ายอีก หนึ่งแสนรายนะคะ เฉพาะธนาคารกรุงไทยนะคะ ส่วนวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมก็คือวันนี้นะคะ ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนให้ครบนะคะ หนึ่งล้านรายเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะโอนภายในวันที่แปดนี้นะคะ รวมแล้ว สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ ก็แม่บุ๋มก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ใครที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าสถานะสีเหลืองจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ ใครสถานะใดนะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจถามตอบปัญหามาตรการเงิน ห้าพัน บาทนะคะแม่บุ๋มก็ไปเอาข้อมูลจากเพจนี้แหละมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ใครอยาก ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปที่เพจนั้นได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ